สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับมือใหม่ในการเทรด forex นะคะ คงจะเคยได้ยินคำว่า อี เอ หรือ Expert Advisor มาแล้วนะคะ ว่ามันคืออะไรวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่เคยได้ยินนะคะ เรามาสรุปให้เพื่อนๆฟังแบบง่ายๆนะคะ อี เอ คืออะไรนะคะ อี เอ ก็เหมือนกับเครื่องมือที่เอาไว้ช่วยในการเทรดให้กับเรานั่นเองนะคะ ถ้าถามว่าปัจจุบันนี้มีคนใช้ อี เอ เยอะไหมต้องบอกว่าเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ อี เอ เนี่ยถือเป็นส่วนช่วยอย่างมากในการเทรด forex ของเราก็ว่าได้นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และที่สำคัญเราไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอให้เสียเวลากันอีกด้วยนะคะ ทีนี้นะคะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกว่า อี เอ ก็ได้ แต่เรียกว่าบอทนะคะ ซึ่งบอทหรือ อี เอ ก็คือโปรแกรมช่วยในการเทรดอัตโนมัตินะคะ ที่เราเนี่ยจะต้องติดตั้ง อี เอ เนี่ยไปลงลงบนแพลตฟอร์มการเทรดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ cTrader นะคะ ซึ่งก็เปรียบเสมือนว่าเป็นตัวของเราที่ทำการเทรดนั่นเองนะคะ เทรดแทนเรานั่นเองนะคะ อี เอ นะคะเป็นตัวช่วยที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่มีเวลาในการเทรด forex ที่ค่อนข้างน้อยนะคะ อี เอ คือการให้ระบบนะคะ หรือสคริปต์นะคะ ซึ่งถูกกำหนดไว้ตามทฤษฎีการเทรดให้ซื้อขายแทนเรานะคะคำตรงนี้มันหมายความว่า อี เอ เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเราได้ใส่กลยุทธ์เข้าไปใน อี เอ ตัวนั้นนะคะ หรือคนที่เป็นผู้คิดค้น อี เอ เนี่ยใส่กลยุทธ์เข้าไปนั่นเองนะคะ แล้ว อี เอ ก็จะทำการเทรดแทนเรานั่นเองนะคะ ถ้าถามว่านะคะ อี เอ มีความปลอดภัยหรือว่ามีอันตรายไหมก็ต้องบอกว่ามองได้ทั้งสองมุมไม่ว่าจะเป็น อี เอ สามารถทำกำไรได้ อี เอ บางตัวก็อาจจะพาเพื่อนๆไปล้างพอร์ตขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของ อี เอ ตัวนั้นนะคะ